อ้าวกำลังอ้าปากพอดีเลยคุณ วันนี้ เราอยู่ แถว เขาเรียกอะไรนะ อ่า เมืองทอง ซึ่งตรงเนี้ยเป็นร้านขายข้าวแกง ราคาไม่แพง เราจะแวะมากินตลอดเลย เนี่ย ทั้งหมด สามสี่ อย่างนี้เยอะมากอะ แปดสิบกว่าบาทเองคุณดูดิ สองจาน ถ้าจริงๆอะ สองจานมันก็หกสิบไปแล้วถูกปะ แล้วยังมีชูชีอีก แล้วก็มี กุนเชียงหมูทอดกระเทียมอีกอะ รวมสามอย่างสี่อย่างเนี่ย แปดสิบบาทเองอะ แล้วคนที่มากินนะ โอ้ย บางคนก็รถเก๋งป้ายแดงอะ แล้วก็พนักงานที่ผูกไทก็มากินนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ยัง เวลามันยัง ปกติอะ ตรงนี้จะเต็มหมดไง แต่ตอนเนี้ยยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวจะไปลง ติ๊กต็อก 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 เดี๋ยวต้องไปหาน้ำก่อน แค่นี้กันนะ ตอนนี้มาอยู่ที่แฟลต การเคหะ ทุ่งสองห้อง ก็คือ ได้ เช่าห้องที่มีแอร์นะนะ ข้างบนน่ะ สีขาวอ่ะ เพิ่งติดตั้งใหม่ไง ก็ชั้นสามเนาะ ชั้นหนึ่งก็คือชั้นล่างเนี่ย แล้วก็ชั้นสอง แล้วก็ชั้นสามคือชั้นของเรานั่นแหละ เมื่อวานนี้ให้เขาติดแอร์แล้วแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก็จะต้อง ทำพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ตรงนี้อยู่ใกล้ รถไฟฟ้า นี่ไงคุณ รถไฟฟ้าการเคหะทุ่งสองห้อง แล้วก็ ทางเนี้ย ฝั่งนู้นน่ะ ดูดูที่ป้ายนะนะ อันนี้คือด่าน ด่าน ด่านดอนเมืองนู้นไกลๆอะนะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้อะ ปกติตรงเนี้ยจะเขียนว่า เคหะทุ่งสองห้อง เวลาที่เรา มาพักกรุงเทพ เราก็มาพักที่นี่แหละ ชอบ เพราะอะไรอ่ะ ไปไหนได้หมดเลย แล้วอยู่ติดกับ รถไฟฟ้า สะดวกสบายมาก ตรงนี้เลยคุณ รถเราจอดตรงนี้ เดี๋ยวสักพักเราจะไปสนามบินน้ำหน่อย ห้องที่เราอยู่คือเจ็ดสี่เก้า สี่สองศูนย์เจ็ดสี่เก้า โอเค เดี๋ยวจะไปซื้อเลขตามเบอร์นี้เลย ห้าใบ กี่ร้อยยังไม่รู้เลย แต่เรายังต้องจ่ายค่าทำแอร์อีกสาม สามพันสอง คงต้องกด เอ ที เอ็ม ออมสินอีกแล้ว นี่ไง อะไรนะ รถไฟฟ้าที่ไปรังสิตอะ อยู่กับ เอ่อ ห้องอ่ะ ก็อยู่กับติดรถไฟฟ้านี่เลยอ่ะ แล้วมันก็สะดวกสบายมาก แล้วพอเรามาที่เนี่ย จะขึ้นเหนือล่องใต้ สะดวกมากอะชอบ ถึงแม้ว่าบางวันเนี่ย จะมีเสียงรถไฟ มีรถไฟด้วยนะ รถไฟกับพื้นนั่นแหละ แล้วก็รถไฟฟ้า แล้วก็ข้างหลังอ่ะ ก็จะมีแม่น้ำด้วย แล้วมีเครื่องบินด้วย ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด แต่เราก็ยังชอบตรงนี้อยู่ เราอยู่ตรงนี้มา ปีสี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สิบเก้าปีแล้วอ่ะ มีชื่ออยู่ที่นี่อ่ะ เลือกตั้งก็เลือกตั้งที่นี่แหละ เพราะงั้นเนี่ย คงจะไปไหนไม่รอดอ่ะ ถึงแม้ว่าจะอยากไปต่างประเทศนะ ตรงนี้ก็ยังต้องเอาไว้ เพราะว่าพอบินไปไหนก็แล้วแต่ก็มาพักที่นี่ไม่ต้องเข้าโรงแรมไง แล้วก็ไม่ต้องไปหาบ้านพี่น้องหรือเพื่อนให้ คือไม่อยากให้เขา ไม่อยากไปรบกวนเขาอะ ว่าง่ายๆโอเค แค่นี้ก่อนนะ